เดี๋ยวมองกล้องท่านอื่นบ้างนะครับ
และในโอกาสเดียวกันนี้ก็มีพี่ๆน้องๆครับเราใช้คำว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยเขาสื่อถึงคุณวุฒิและเชื่อว่าทุกท่านจะร่วมกันแสดงทัศนะความคิดเห็นเข้าสู่เวทีนี้ตลอดทั้งวันอย่างรับทุกท่านเข้าสู่เชียงรายท่านผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ฉัน อุบลรัตน์ พุ่มภิญโญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติในการต้อนรับเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านการออกแบบในด้านเมืองสร้างสรรค์ ในโอกาสนี้จังหวัดเชียงรายได้รับเกียรติอย่าง Thailand Creative City Network หรือ TCCN สองพันยี่สิบ
ชื่นชมยินดีมาแสดงกำลังที่เกิดขึ้นจากในใจของหลายๆคนเพื่อให้การแนวทางรายละเอียดลงลึกเข้าไปครับว่าความร่วมมือไม่ใช่เพียงเฉพาะกรมการของจังหวัด
ภายใต้แนวทางการขับเคลื่อน เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของ ยูเนสโก ยิ่งได้หน่วยงานส่วนกลางเข้ามาสนับสนุนด้วยแล้ว
การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนครับ
จะพยายามช่วยกันร่วมขับเคลื่อนกับเมืองให้สามารถได้ยื่นได้ได้ หลักการและวิชาการทาง ที่ที่เอ่อ innovation
ของอพทเราเนี่ยก็คือ Dasta Thailand สามารถแสดงความคิดเห็นแล้วเตรียมตัวเข้าสู่เวทีในการเสวนากันอย่างใกล้ชิดและมาพร้อมกับแจ่มใสได้ช่างภาพต้องการภาพใดเพิ่มไหมครับกดไลค์ใช่ไหมครับเราเยี่ยมให้กับงานนี้เลยไหมฮะ <laughs> ตามวาระ โอเคท่าน ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะครับครับทั้งฟ้อนเจิงฟ้อนดาบฟ้อนสาวไหมฟ้อนมองเซิงฟ้อนผีเมง
สุพรรณ ไทยเดินคืนบ้านรวมกันเป็นเพลงลูกทุ่ง
ที่จะได้มีโอกาสเรียนเชิญ ยูเนสโกก็ให้คำจำกัดความของเมืองสร้างสรรค์ว่ามันคือความร่วมมือครับ คือความร่วมมือของทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าขอนำท่านเข้าสู่การคุยกันครับ ในวาระของการสนทนากันนี้ด้านล่างท่านผู้มีเกียรติสามารถที่จะจดประเด็นหรือเตรียมนำเสนอเรื่องราวเข้าสู่วงเสวนาได้
สวัสดีครับ ก็จริงๆแล้วชื่อคัชพลจันเพชรนะครับ ก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานพัฒนานวัตกรรมท่องเที่ยวนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่ผอฝ่ายปฏิบัติการที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาด้วยนะครับ ก็ ขับเคลื่อน
จริงๆแล้วยาดามีสไลด์นะ
ครับเอาคร่าวๆก่อนดีกว่า
คร่าวๆก่อนเนาะก็คือพวกเราอะค่ะก็คือคนเชียงรายที่หลากหลาย มีกลุ่มพวกเราอะมีทั้งนักออกแบบ มีทั้งเชฟเอ่อมีทั้ง
ค่ะใน session ส่วนตรงนี้เลยก็คงต้องเริ่มจากทางโอก่อนนะคะจริงอยากเห็นว่าบทบาทหน้าตานะคะหรือว่าในเชิงของแนวนโยบาย
เชิงการปฏิบัติแล้วกัน
ครับ
ไม่มองอย่างนี้มากกว่าครับในตัวออกแบบที่เขาไม่มีพื้นที่ในการแสดงออก เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบาง